เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้ มาอยู่กันใน Azure Mines part 2 แล้วเย้ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าการเล่น Minecraft ในครั้งนี้ เอ้ย การเล่น Roblox ในครั้งนี้ของเกส จะเป็นยังไง จริงๆมันก็เหมือน Minecraft นั่นแหละนะ <laughs> โอ้โห พอเข้ามานะคะ เขามีของขวัญให้เราด้วย ไหนลองขุดสิ ขุด โอ้โห level up เลยทีเดียวทุกคน มีเงิน 625 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น XP กับเงินที่ได้ฟรีเนาะ เดี๋ยวเกตพาไปดูในกล่องก่อนละกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกตมี 2 กล่องแล้วนะคะ กล่องแรกนะคะ มีเป็น อันนี้น่าจะเป็นหินธรรมดาเนาะ 296 อันนะคะ เดี๋ยวเราคลิกดูอันนี้เนี่ยเราต้องใช้สีน้ำเงินอันนี้ 1 อัน ซึ่งเกตว่าเกตหยิบมาแล้วอันหนึ่งเนาะ งั้นเราอัปเกรดมาเลยดีกว่า วู้ฮู้ อะไรอะ่ะ มันคือที่ทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค วิธีการอัปเกรดเนี่ยเราก็คือต้องมีของให้ครบนะ นี่ อันนี้ตั้ง300 อันนะเกตว่าเกต มันยากเกินไปนะคะ แล้วก็อันนี้คือ teleport ไปที่ที่เราจะขุดนะคะ งั้นเก็บไปก่อนดีกว่า โอเค อันนี้เนี่ย เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะขายได้ที่ไหน งั้นก็เอาเก็บไว้ก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ เราสามารถคลิกบนหัวเราก็ได้ อุ้ยแต่ อันนี้แบบ ทำที่ craft ต่างๆนะคะ โอ้ มีทำทอสด้วยนะ craft ได้นะคะ iron 1อัน แล้วก็นี้ใช้ ถ่าน1อันนะคะ อันนี้ใช้เงิน1อัน ไม่น่ายากมากเนาะพวกนี้นะคะ ถ้าเราจะอัปเกรดนะคะ แต่ว่าเราต้องเอา ออกมาจากตัวก่อนนะ โอเค งั้นอันดับต่อไปคือเราไปขุดก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อเก็บสะสมของนะคะ แล้วก็จะได้รวยๆ คือเกตครั้งที่แล้วเนี่ยที่เกตเล่นเป็น part แรกเมื่อนานมาแล้วนะ เกตไปเจอแหล่งหาของที่ดีมากเลยนะ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะคะ แต่ว่างวดนี้เนี่ยจะลองลงไปข้างล่างดูก่อนละกันนะคะวู้ Event Quest 25 โก ใช้ ทองเหรอ pickaxe ทองไม่เป็นไรค่ะ Oh my god นี่เราลงไปตามรูของคนอื่นเขาได้เลยนะคะ โอ้โห ผ่านของเทพๆมาแบบ เยอะมาก อันนี้เราเจอ dragon glass นะคะ โอเค ขุดไป ขุดไป โอ้ยตาย โอ้โห แสดงว่ามีคนขุดเหมือนกันนะ โอ้ย โอ้คนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว งั้น เก็ตว่าเก็ตลงไปก่อนละกัน ฮึบ หนีไปที่อื่น หนีไปที่อื่น โอเค หนีไปที่อื่นนะคะ เราจะไม่ยุ่งกัน โอเค เราเจออะไรอีกแล้วเนี่ย copper นะคะ โอเค ไป โอ้ แล้วเราก็เจอเหล็ก เราสามารถหลบคนอื่นได้นะคะ หลบหลบหลบมาก่อนเลยดีกว่า แล้วก็หนีไปนะคะแล้วก็เจอเป็น เงินค่ะ โอเค ไป เราหลบคนอื่นแล้วก็หลบมาทางนี้นะคะ อุ้ยทำไมมันใช้เวลาในการขุดนานจังเลยอะแต่ละอัน เอ <laughs> ตัวล้มนะคะ ล้ม อู้ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นสีม่วงๆ อันนี้เป็นถ่านค่ะ charcoal แล้วมันจะมีเป็น dragon glass นะคะ ให้เราขุด สีมันจะสะเทือนเรืองแสงเรืองร่าอร่ามฉ่ำมาให้เราเห็นเลย
พี่ลิงก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้โห พี่ลิงมาแล้วเหรอ
ใช่พี่ลิงมาแล้วขอโทษนะพี่ลิงเพิ่งมาไปธุระมา
ธุระอะไร เห็นหลับอยู่บนหัว
ขอโทษ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทำไมเก็ตขุดนานขนาดนี้เก็ตไปอัปเกรดหรือยัง
ยังอ่ะ ต้องอัปเกรดด้วยเหรอ
ใช่ต้องอัปเกรดก่อน
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขอขุด ruby แล้วก็ขุดเหล็กตรงนี้นะคะ แล้วก็ขุด charcoal ให้เสร็จก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวขึ้นไปอัปเกรดมันก่อนละกัน เชื่อพี่ลิงนิดนึง
ไม่ต้องเชื่อนิดนึงเลยเชื่อเยอะๆเลยแพ่ลิงรู้พี่ลิงเรียนมา
ถ้าเกิดว่าเป็น pickaxe ทองนะคะ ใช้เงิน 25 โก
แกทำได้แล้วสิ
อันนี้ใช้ 5 emerald กับ 20 charcoal ใช่ไหม ลองดู ฟึบ ครับ ใช้เงิน ฮึบ ไม่ได้อ่ะพี่ลิง
ต้องได้ดิมันจะไม่ได้ได้ยังไงวะ
มันต้องใช้ทองหรือเปล่า อ๋อ มันเป็น Event Quest Item นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยใช้ Emerald 5 อัน 20 charcoal
ก็เปิดดูเลยมี emerald หรือเปล่าไง
อ๋อ ก็ไม่น่ายากจนเกิน อุ้ยตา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 ย ไม่น่ายากจนเกินไปนะคะ แล้วก็มี charcoal เอ๊ะ เฮ้ย พี่ลิงเหมือนเราโผล่เข้าไปในไหนสักอย่างหนึ่งนะคะ เขียนว่า Star Room Staff Room อ่ะ
Oh my god มันคืออะไรวะ โอ้โหเก็ตโผล่มาที่ไหนวะเนี่ยห้องทำงานของสตาฟมีหมาด้วย
มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ถือ pickaxe ไว้ก่อนละกัน โอ้ my god มืดๆนะคะอุ๊ยนี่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 เราเจอการเน็ตด้วย ขุดยาวๆเลยค่ะทุกคนไม่เป็นไรค่ะค่อยๆขุดไปนะคะ
ว้าวได้มาแล้วได้มาแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งพี่ลิง
นี่อะไรก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรเลยมีแค่ตรงนั้นนะคะ แค่นั้นเองแล้วก็อันนี้เป็นห้องทำงานของพนักงานนั่นเองงั้นเราออกไปกันดีกว่า
โอเคตอนนี้เรามาฝั่งนี้แล้วมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตลกมากเลยเกตขำมากเลย
โอ้โหนี่ไงพอแค่เรามานะคะก็มีเป็นพวกเหล็กหรือว่าชาโคเนี่ยอยู่ข้างหน้าไว้ให้เรา เต็มไปหมดเลย
ใช่เปิดไฟก่อนไหมอ่ะ
เปิดไฟก่อนก็ได้โอ้โหเพียบเลยพี่ลิง
เราต้องเข้าไปลึกๆถึงจะได้ของดีๆเจ้าไปลิงเด็กนี่ไงนี่ไงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอเคอุ้ยแต่แล้วก็
ขุดเลยขุดขุดลูบี้ ไหนไหนไหนเดินตรงไปอีกเกตเดินตรงไปขึ้นไปข้างบนก็ได้ระวังด้วยนะ
โอ้โห มีแต่ของดีๆนะคะไม่ต้อง ขุดลงไปข้างล่างนะคะเราก็ได้ของดีๆได้นะ
ใช่แล้วของดีๆเยอะแยะเลยขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้อ่ะพี่ลิง
อ๋อฝั่งนี้มันน่าจะไม่ได้อู้ my god เห็นไหมเห็นไหม แกต้องปีนขึ้นไปทางนี้ แล้วก็เดินมาขุดอันนี้เลย sapphire
โอ้โหได้เลยค่ะรอแป๊บหนึ่งโอ้ my god โอ้โหในนี้เนี่ยของดีๆจริงๆด้วยนะคะเป็นอะไรที่ขอแนะนำเลยนะคะว่าแหลมมากๆเลยนะ แล้วก็ เยอะแยะด้วยนะเกิดขึ้นบ่อยด้วยนะคะไม่ใช่ว่านานๆจะเกิดทีนึงนะคะ ไหนดูซิว่า
ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีอลังการมากๆเลยเกต
ใช่โอเค
โอเคออกมาข้างนอกแล้ว
เอามาข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็ขุดได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของหินของทางฝั่ง ที่เราเข้าไปในกำแพงเมื่อตะกี้อะเนาะโอเคแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปใกล้ๆมันนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไปขุดเขา งั้นก็ประมาณ นี้ละกันเนาะจะได้ขุดได้นะคะ ก็แค่คลิกเลยโอเค เรียบร้อยเมื่อกี้นะคะตอนที่กำลังเดินกลับบ้านเนี่ยเกดล่วงลงมา <laughs> ล่วงลงมาตรงรูที่เขาขุดกันเอาไว้อะนะโอเคแล้วก็ได้มาเจอ dragon glass แบบอลังการแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวโห เสียดายมากยังไงก็ต้องขุดกันกลับไปซะหน่อยละล่ะนะแล้วก็ค่อยลงไปอีกสักรอบหนึ่งนะคะตรงรูใหญ่ๆตรงนี้ โอ้ยเสียวเสียวเสียวมาก มันยังมี dragon glass อยู่เนาะพอโอ้นั่นไงนั่นไง เสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขุดกลับไป เยอะมากเลยอะ่ะอุ้ยตายแล้วเสียดายไม่โอเค นี่โอ้โหทองค่ะทองทุกคน โอ้โหทองเนี่ยใช้เวลาขุดค่อนข้างนาน แต่ว่าถ้าเราขุดสำเร็จแล้วนะคะ เราจะได้ EXP เยอะเลย แล้วก็ได้เงินขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องนะ เสียเวลาในการคลิกค้างเอาไว้นะคะ เมื่อยนิ้วนิดหน่อยแต่ว่าโอเคได้ของดีก็โอเคนะ ไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับเราเนาะไม่รู้ว่า quest ที่เขาให้เราทำเนี่ย ต้องหาทองหรือเปล่านะคะ เกตไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวิธีการที่อยากจะกลับบ้าน โดยที่ไม่ต้องเดินไปแบบทางช่องวาร์ปพิเศษอะไรเงี้ยก็แค่ลงมาข้างล่างนี้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็คลิกวาร์ปเข้าบ้านได้เลย เนี่ยนะคะ คลิกตรงนี้แต่ว่าเกดรู้สึกว่าทุกอย่างรอบๆตัวมันอลังการ มันน่าขุดมากๆเลยมาก โอ้ยอลังการ
อลังการมากเลยอ่ะอลังการความหล่อเท่ฮ่า
โอเคไปอืดเอ้า เฮ้ยเมื่อกี้เกดว่าเกดขุดจนครบแล้วนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ เอาใหม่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  ทำได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้น เพราะว่าแค่นี้เนี่ยแรงขุดของเรายังจะหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่แค่นี้เองแบบใช้เวลานานมากในการจะขุดแค่หินธรรมดานี่ก็นานเหมือนกัน ไม่เป็นไร
สู้ๆสู้ๆเกตพี่ลิงเชื่อว่าเกตทำได้แน่นอน
อะไรนะไม่ได้ยิน
พี่ลิงเชื่อว่าเกตทำได้
โอ้ย ทุกคน เกดบอกเลยว่าเกดเจอ amethyst นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขุดมันกันดีกว่าปาปาเราขุด
จะบอกว่า มันไม่แย่งพี่ลิงพี่ลิงไม่พอใจ โอ้โหโคตรแย่เลย
ไม่เป็นไร งั้นเราก็ค่อยๆลงไป โอ้ เจอ emerald ค่ะ เราขุด emerald ก็ได้
เย้แพ้แรงได้แอมมาก็ยังดี อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวก็ทักมาเมื่อกี้ได้ไม่ตรีเราไม่ได้เครียดเลย
โอ้เขากระโดดมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ เกดว่าเกดขุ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 ดลงมาแล้วแบบ เอาไปเลย เอาไปแบบ เอาไปเฉยเลย
งงมากเอาไปเฉยเลยไม่เข้าใจเลย
นี่เราต้องหา diamond ให้เจอหรือเปล่า
โอ้โหทุกคนนี่เราลงมาข้างล่างนะเราเจอเต็มไปหมดเลยเจอของเทพๆเต็มไปหมดเลยอะพี่เล้งบอกเลยว่าไม่เคยเจออันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วลองดูนะ
โอเค โอ้โห อลังการมากๆเลยนะคะ ข้างล่างนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอขุดให้ครบก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ตื่นเต้นมากเลยอะ
มีแต่ของอลังการความหล่อเท่วู้ตูหูตูเฮโดนัทมีเราตรงกลางโดนัทมีเราตรงกลางอลังการมากเลยพี่ลิงตื่นเต้นเลย
โอเคก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเรากลับมานะคะ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยได้ถึง 5,000 EXP เลยนะคะ โอ้ my god อลังการมากๆเลยนะ โอ้โห ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยมีอ่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแต่ของอลังการอลังการทั้งนั้นเลยนะ ที่เนี่ยทองบ้างอะไรบ้างนะคะ โอ้ ตายตายตาย นี่ อันนี้ copper นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะต้องมีลงไปข้างล่างอีกแหละ นี่ไงที่เขาขุดเอาไว้นะคะ โอ้โห เราก็ลงไปตามเขาดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ ส่องไฟดูเล่นละกัน วันนี้เราจะมาดูละกันว่าเราลงไปได้ถึงขนาดไหนนะคะ โอ้ยตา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 ย โอ้โห มีแต่ของดีๆนะ
ขนลุกเลยขนลุกเลยพี่ลิงขนลุกเลย แล้วพี่แล้วเกตไม่เก็บเหรอ
ไม่เก็บแบบพี่ลิง แค่มาดูก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนค่อยมากันใหม่ วู้ วู้
อลังการ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอของที่มันแบบว่าเป็นของดีๆนะ เราค่อยเอาละกัน อันนี้เนี่ยเรายังเจอของที่แบบมันมีได้ข้างบนอะไรเงี้ยนะ
ข้างบนบางอันก็ไม่มีแกอย่ามั่วหวัดดีนายขุดอีกขุดอีกนายถืออีกแอดอลังการความหล่อเท่เหลือเกิน ชอบ
โอ้ขุดทีเดียวเนี่ยล่วงมาข้างล่างแบบรัวๆมากๆเลยนะ
แล้วก็ตามเข้าไปก็ตามเข้าไป เขาดูไฮโซไฮโซโอ้ my god
อันนี้คือเพชร โอ้โห ยิ่งเราลงมาข้างล่างเนี่ยคิดว่าเรายิ่งน่าจะเจอเพชรเยอะขึ้นนะคะ โอ้ my god โอ้โห ขอแค่สักอันหนึ่งให้ชื่นใจนะคะ ให้ในคลิปนี้เนี่ยเราได้เจอแล้วก็พอแล้วนะ โอ้ my god โอ้ my god แต่ว่าเราเคยเห็นแล้วนะว่าเพชรมันหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค โอ้ my god ขนลุกขนลุกขนพองมาก โอ้ยโอ้ยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลูก ตามเข้าไป เขาไปเร็วมากเลยนะคะ โอ้โห คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกดอยากจะรู้ไงว่า มันสามารถ ขุดไปได้ลึกขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย โอ้ อลังการโอ้ ทอง ให้เขาไป ให้เขาไป เขาขุดให้เราขนาดนี้ให้เขาไปนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า เราได้เจอทั้งเพชร ทั้งทอง ทั้งเงิน ทั้งอะไรมาทั้งหมดแล้ว โอ้ ที่บ้านเราก็มีของ เดี๋ยวนะ ขอเอาของเก็บไปก่อนละกันนะคะ โอเค เก็บ เก็บ เก็บเข้าตู้ เก็บเข้าตู้ โอเค เก็บเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขุดเลยค่ะ sapphire ตุกตุกตุกเห็นไหมพอของออกจากตัวไปหมดแล้วเนี่ย วิธีการขุดของเรามันก็จะไวมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการขุดมากมาย ก็นะแป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เงินตรงนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขุดอีกทีนึง แล้วก็เอาของไปเก็บ เรียบร้อย โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้เกตไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แพ้เลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้พี่ลิงไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ กดกระดิ่งให้พี่ลิงด้วยครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย